กำลังมานะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ รถไปจอดอีกทีนึงที่คลองมรกตทับกิจ บึงบรเพชรปากน้ำโพ ไปสิ้นสุดที่นครสวรรค์นะครับ ซึ่ง สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพนครสวรรค์ ก็จะมาสิ้นสุดที่นครสวรรค์เหมือนกันนะครับ จะมีตั้งแต่กรุงเทพลพบุรี กรุงเทพบ้านตาคลี กรุงเทพ นครสวรรค์ กรุงเทพตะพานหิน กรุงเทพพิษณุโลก และก็กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ในสายเหนือ แล้วก็มีลพบุรีพิษณุโลกด้วยครับ นี่คือสายเหนือนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพถึงเชียงใหม่มากกว่านะครับ ถ้ารถกรุงเทพลพบุรีจะมีเฉพาะรถชานเมือง สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ เท่าที่จำได้นะครับ ส่วนบ้านตาคีจะเป็นในส่วนของรถธรรมดา สองศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์ ตะพานหินก็เป็นรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสอง ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เป็น หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สอง สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งห้าสอง นะครับ นครสวรรค์ก็จะมีขบวน อ่ะ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด ด้วย แล้วก็ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด แล้วก็มีกรุงเทพกรุงกรุงเทพชุมทางบ้านภาชีด้วยนะครับ น่าจะเป็น สามหนึ่งเจ็ด กับ สามหนึ่งแปด ถ้าผิดขออภัย มาแล้วครับ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้อง
สี่ศูนย์แปดนะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวแรกขบวนที่
ผู้คนจะลงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
สี่ศูนย์แปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์
เชียงใหม่นครสวรรค์
ผู้โดยสารจึงขอชำระของท่านที่สถานีขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
รถล่าช้ามานะครับ เพราะว่า
ขอบคุณจึงขอ
รถไปหลีกกับรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ อ่า มีคุยกันเล็กน้อยนะครับ อ่า ใช้เวลาเราออกครับ หนึ่งเดียวในสายเหนือนะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์เชียงใหม่ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด เป็นรถท้องถิ่นจอดทุกสถานีนะครับ